ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ พบว่ามีผู้ชมหลายท่านที่ Wi-Fi ที่บ้านไม่นิ่งไม่เสถียรหรืออาจจะช้าหรือเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ แล้วใช้งาน SONOFF ตัว Zigbee Bridge หรือ Zigbee Gateway อันนี้นะครับ พยายามที่จะเชื่อมต่อเป็น 10 รอบก็ไม่ผ่านนะครับ คลิปนี้ก็เลยมาทำวิธีการเชื่อมต่อแบบ Compatible Mode นะครับ ทำให้สามารถที่จะเชื่อมได้ง่ายขึ้น ตอบโจทย์หลายๆท่านนะครับ ทดสอบมาแล้วปรูฟมาแล้วว่าสามารถเชื่อมต่อได้จริงเร็วด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เชื่อมต่อปกติได้ก็น่าจะไม่ติดอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมต่อไม่ได้ให้ดูคลิปนี้นะครับ อันดับแรกก็ เสียบปลั๊กนะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต Micro USB นะ หลังจากนั้นก็พอไฟติดแบบนี้นะครับ ให้คุณใช้เข็มจิ้มซิมนะครับ หรือจะเป็น วัสดุชิ้นแหลมๆก็ได้นะครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้ ให้ดูไฟแล้วก็จังหวะการจิ้มให้ดีนะครับ จิ้มไปแล้วนะครับ รอจังหวะกระพริบ step แรก โอเค นี่เป็นการเชื่อมต่อแบบปกติทั่วไปนะครับ พอจังหวะนี้ให้คุณถอดออกก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นจิ้มใหม่อีก 5 วินะครับ 1 2 3 4 5 โอเคเนี่ยครับ พอผ่าน step 2แล้วมันจะเป็น step 3 ไฟอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้ติดรัวๆนะครับนี่นะครับ ก็หลังจากนั้นให้คุณเข้าโหมดการเชื่อมต่ออีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่การจับคู่รวดเร็วนะครับ จะเป็นโหมดด้านล่าง โหมดความเข้ากันได้ สังเกตไฟจะติดรัวๆเท่าๆกันนะครับ แบบที่ในรูปในมือถือนะครับ ให้กดถัดไปนะครับ แล้วจะขึ้นแบบนี้ถ้าเกิดใครไม่ขึ้น Wi-Fi ให้คุณกดเข้าไปเชื่อมมือถือกับ Wi-Fi 2.4 ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นกลับมาที่แอป eWeLink นะครับ ก็ควรจะต้องขึ้น Wi-Fi คลื่น 2.4 ที่คุณตั้งใจจะเอาตัว Zigbee Bridge ตัวนี้ไปเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ Password ให้ถูกต้อง ถัดไปครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าจะต้องไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ Zigbee Bridge ปล่อยออกมานะครับ ก็คือลักษณะแบบนี้ก็เชื่อมต่อ เขาจะเด้งไปที่ Wi-Fi ก็ไปปรับให้ Wi-Fi เชื่อมต่อเนี่ยตัวนี้ Password เป็น 1234567 8 นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นกลับมาที่ eWeLink ครับ แล้วก็ถัดไป รอสักครู่โหมดนี้จะเชื่อมต่อได้ค่อนข้างง่ายนะครับ โอเค เข้าร่วมไหมเข้าร่วมครับ ถ้ามีการถามแบบนี้ก็เข้าร่วมไปได้เลย กำลังส่งข้อมูล โอเค เนี่ยครับ มาแล้วอุปกรณ์ตัวนี้เป็น Zigbee สังเกต Zigbee Bridge หรือ Zigbee Gateway ของเราก็จะเป็นไฟติดค้างแบบนี้ถือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ คุณลองมาดูตัวของผมเนี่ย ผมเคยเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วผมรีเซ็ตใหม่นะครับ สามารถเพิ่มอุปกรณ์ได้ตามเซ็นเซอร์เนี่ยครับเขาก็จะค้นหาอุปกรณ์นะครับ สำหรับ Sonoff Sensor ก็จะมีอยู่ 4 แบบนะครับ เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิ เซ็นเซอร์ประตู เซ็นเซอร์การเคลื่อนไหว แล้วก็จะเป็นสวิตช์ Wi-Fi ขนาดเล็กนะครับสำหรับกดแตะนะครับ ก็ การเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ทั้ง 4 ตัวจะอยู่ใต้คลิปนี้ หรือไม่ก็ย้อนกลับไปดูในช่อง YouTube ก็ได้นะครับ จะมีคำแนะนำไว้อย่างละเอียดก็สำหรับวิธีการเพิ่มแบบ compatible mode ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ เอาไว้ตอบโจทย์คนที่ Wi-Fi ไม่เสถียรหรือพยายามแบบโหมดปกติเราไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดใครเชื่อมต่อไม่ได้ ทักมาได้ทาง Facebook Chat หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมให้ บางคนอาจจะต้องรีบูตเราเตอร์หรือพวกนี้ก็เป็นปัญหาประปรายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ